วันนี้วันที่12ธันวาคมพุทธศักราช2567เป็นวันที่21ที่ข้าพเจ้านาสาจินตนาต้นง,งามขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาแด่ครูปาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระ พยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเธอสมันตาจักกะวาเรสุอัตตาฉันตุเทวตาสัตธรมังมุนิราชัสสุนันตุสังฆโมขะทางสักเเกามีจะรูเปคิริสิชารตาเทจันทาริเกวิมานีทีเประเทจะคามีตารุวะนะคะหาน์นีเคหะวัตถุมะหิเขเต ภูมิมาจาย,ยันตุเทวาชารธาลวิสเมยขะคันทัพพระนาคาติดหันตาสันติเกยังมุนิวะระวะจะนางสาธะบูมีสุนันตุธรรมมาสวนาการโออะยมพะทันตาธรรมมสวนาการโออะยมพะทันตาธรรมมสวนาการโออัจยมพะทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสระนังคัจฉามิธัมมังสระนังคัจฉามิสังฆังสระนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสระนังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสระนังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสระนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสระนังคัจฉามิ ตติยัมปีทำมังสารนังคาชามิตติยัมปิสร้างคังสารนังคาชามินัตถิเมสารนังอัญังพุทโธเมสารนังวะรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสารนังอัญังธรรมโมเมสารนังวะรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิมีสารนังอันยังสังโฆมีสารนังวะลงังเอเตนะสัจจวาวเชนะโซโติเมโหตุสพะทา